สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้มีสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชม ไปชมพร้อมกันครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้ คือฝัก ของ ต้นตะแบกนานะครับ ผมว่าท่านผู้ชมคงไม่ได้ โฟกัส ต้นนี้สักเท่าไหร่นะครับ พอไปเห็นอีกทีก็ เป็น ไม้ประดับตกแต่งสวนไปแล้วนะครับ ต้นตะแบกนาเป็น ต้นไม้ป่านะครับ สามารถนำมาเป็นไม้ประดับตกแต่ง สวนสาธารณะนะครับ ตกแต่ง สวนป่าได้สวยงาม เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่มีเอกลักษณ์นะครับ ดอกสวยงาม ทนแล้ง แต่จะมีสักคนนะครับที่ ได้หันมาเพาะปลูกต้นตะแบกนานะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้โฟกัสการงอก การเจริญเติบโตของเขาเท่าไหร่นะครับ ไปเห็นตามธรรมชาติก็เห็นเขาเติบโต พอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ ช่องจ่าล้ำชาวนานะครับ ได้นำดอกของ ต้นตะแบกนานะครับ ซึ่งแก่แล้วนะครับ พร้อมที่จะไป เพาะกล้านะครับ ผมก็ไม่เคยสักทีหรอกครับ ที่จะเพาะกล้าต้นไม้ป่า แต่ไป ที่สวนนะครับ เห็นเขาแก่ ก็เลยเด็ดมานะครับ วันนี้ นำมา ฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับฝักของเขาท่านผู้ชม จะแตกออกนะครับ เป็น5 กีบบ้าง6 กีบบ้างประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นเม็ดนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่จะเป็นเม็ด นี่นะฮะ ออกมาก็จะเป็นเม็ด นะครับ เม็ดสีออกน้ำตาลนะครับผมดูใกล้ๆครับนี่ เท่ากับเม็ดข้าวสารของเรานะครับดูใกล้ๆครับ นี่ก็ สามารถนำไป เพาะกล้าได้นะครับ นี่นะฮะเป็นเม็ด ต้นตะแบกนา วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมนี่นะครับ ภายใน นะครับ จะเป็นกีบแตกออกก็จะ ร่วงหล่นนะครับ อยู่ที่โคนต้นนะครับเพราะคงจะไม่ปลิวนะครับ เพราะว่าเป็นเม็ดที่ มีความหนักพอสมควรนะครับนี่นะฮะเม็ด ดูใกล้ๆนะครับชมเม็ดต้นตะแบกนา ไม้ป่า สามารถนำเป็นไม้ประดับได้นะครับ มีดอกสวยงาม วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดี สวัสดีครับ